สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาถทุกคนคลิปนี้มารีวิวเหรียญกันอีกแล้วนะคะ เหรียญที่ส่งขายเหรียญที่ เอฟ ซี นำมาขายค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ป้านาถได้เหรียญอะไรมาบ้างนะคะ เอ๊ะเหรียญนี้คนนี้เขาเกี่ยวกับจุฬาเยอะมากค่ะ จริงๆ เกี่ยวกับองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเกี่ยวกับจุฬา เยอะมาก จริงๆ เออ เป็นเป็นอะไรที่แบบเนี้ยเนาะเหรียญไหนที่ที่คนนำมาขายอ่ะคนที่เกี่ยวข้องกับอะไรอ่ะจะเป็นเน้นเน้นในทางนั้นนะเยอะมากค่ะ นะคะเหรียญเหรียญเที่ยวนี้รู้สึกจะเกี่ยวกับจุฬาเยอะมาก อันนี้จะเป็นเหรียญยี่สิบบาท มหาวิทยาลัยจุฬาเนี่ยโอ้โหมีเยอะเนี่ยค่ะ กี่เหรียญเนี่ยหกที่เห็นนะคะหกเหรียญ ยี่สิบยี่สิบบาทนี่ไม่ได้รับซื้อนะคะ รับแลกอันนี้ก็สิบบาท องค์พระเทพนะจบการศึกษาจากจุฬา ยี่สิบบาทนะคะบอกเลยว่าไม่ได้รับซื้อค่ะ แลกยี่สิบบาทเท่าหน้าเหรียญเท่านั้นนะคะหลายคนก็จะยังงงป้านาบอกว่าไม่รับซื้อแลกได้ยี่สิบบาทเขาก็บอกไม่เข้าใจ เนี่ยอันนี้ก็จุฬานะคะดูสิสมเด็จพระเทพเออเขาคงมีอะไรเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องคือหรือไม่ก็ชอบแบบนะ เนี่ยที่ระลึกค่ะ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ฉลองสิริราชสมบัติหกสิบปี สมเด็จพระเทพ เป็นองค์แรกที่สำเร็จการศึกษาจากจุฬาหูเหรียญนี้เยอะมากเลยนะคะมีมาเป็นสิบเหรียญเลยค่ะ เนี่ยก็เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยจุฬา เยอะมากเยอะมากนะคะเขามีเอาใบนี้ด้วยจองหนึ่งร้อยบาทตอนโน้นนะคะ เก็บไว้ค่ะเป็นเป็นเอ่อจะได้เป็นข้อมูลเนาะแล้วก็มีอะไรอีกมีอะไรมา มาเดี๋ยวมาดูกันต่อ เอาเอาเหรียญอะไรก่อนจะเอาแบงก์ก่อนหรือเอาเหรียญเอาเหรียญนี่เลยเนาะเพราะพูดถึงเรื่องเหรียญละแบงก์เดี๋ยวเอาไว้อีก นี่ เป็นเหรียญเขาเขาเขาคนเก็บเก่าอะค่ะเก็บเก่าจริงๆค่ะเป็นคน รุ่นเก่าที่เก็บเหรียญ เหรียญ สองสลึงเหรียญสองสลึงรับซื้อเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะสองสลึงรัชกาลที่หก เขาเป็นเหรียญเงินนะคะเขาก็จะดำประมาณนี้ มีสองสลึงแล้วก็มีหนึ่งสลึงหนึ่งสลึงรัชกาลที่ที่ห้า โห เขาสึกหมดแล้วล่ะ อันนี้รัชกาลที่ห้าค่ะ สลึงหนึ่งนะคะสมัยนั้นก็ใช้คำว่าสลึงหนึ่งรัชกาลที่ห้าอันนี้ก็รัชกาลที่ห้าเช่นกันค่ะสลึงเช่นกันอันนี้จะเป็น ช้างพานอันนี้จะเป็น ตราแผ่นดิน สลึง แล้วก็มีเฟืองโอ้โหเฟืองเยอะมากแต่เขาเจาะรูหมดเลยค่ะทุกคน เอ๊ะเหรียญนี่เหรียญ เรียกเหรียญอะไรลิงคอลเขาเรียกเหรียญอะไรไปแล้วเรียกไม่ถูกแต่เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับผลิตจากเนื้อเงินแท้อันนี้เขาเห็นไหมคะเขาก็ ทำห่วง เหรียญจริงๆไม่มีห่วงค่ะเขาเชื่อมทีหลังแบบนี้ค่ะ เขานำมาเชื่อมห่วง เหรียญเฟืองหนึ่งอุ้ยมีรอสอด้วยนะคะทุกคน เฟืองหนึ่งแล้วมีรอสอด้วยโอ้โหเป็นเหรียญที่หายากมาก อันนี้ก็มีรอสอ หนึ่งสองสี่แต่เขาเชื่อมห่วงนะคะเราก็เชื่อมห่วง เชื่อมห่วงอ่ะ อันนี้ไม่มีรอสอ เจาะรู เชื่อมห่วงยังซ่อมง่ายเนาะแก้ไขง่ายเจาะรูแก้ไขยาก โอ้โหเหรียญ เหรียญเหรียญเก่าเหรียญหายากเหรียญที่แบบ ทรงคุณค่าทั้งนั้นเลยค่ะ มาดูกันต่อว่ามีอะไรอีกอันนี้ก็เฟืองไม่มีรอสอหนึ่งสลึงแล้วมาไม่ดูถุงนี้ นี่เราดูเหรียญจิ๋วก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูเหรียญใหญ่ โอ้โหห่วงเบ้อเร่อเลย น่าจะเป็นว่าประมาณว่าห่วงที่มีอยู่ อันนี้น่าจะมีรอสอด้วย มองเห็นคุ้นๆเออเหมือนจะมีรอสอ โอ้ เหรียญสภาพสวยมากเลยเนี่ย สลึงหนึ่ง อันนี้ก็เหรียญรุ่นเดียวกันนะคะแต่อันนี้เขาเจาะรู รุ่นเดียวกันอันนี้บุกบุกบุยบี้โอ้โหรุ่นเดียวโอ้โห ทำเขาทำห่วงแฝน เขาคนโบราณจริงนะคะแบบนี้คนโบราณจริงค่ะเชื่อเลยว่าคนโบราณเก็บจริง อันนี้ก็มีรอสอนะคะหนึ่งสองห้ามั้ง หนึ่งสองสี่หรือหนึ่งสองห้าแต่ก็สภาพเขา นะชำรุด นิดนึง อันนี้ก็รอยเจาะรู แต่ล้วนแล้วแต่ที่เหรียญเนี่ยนะคะผลิตมาจากเนื้อเงินแท้ทั้งหมดเลยค่ะเหรียญเมื่อก่อนนะคะเหรียญที่ผลิตใช้ที่เป็นเหรียญสกุลเงินหมุนเวียนเมื่อก่อนนะคะเขาจะเขาจะผลิตมาจากเหรียญที่ที่เป็นเนื้อโลหะเงินนะคะเป็นเงินแท้นะคะนำมาผลิตเหรียญ ตอนเดี๋ยวนี้มีเหมือนกันนะคะที่เอาเงินแท้มาผลิตแต่จะเป็นเหรียญที่ระลึกค่ะจะไม่มี จะไม่มีเหรียญหมุนเวียน เหมือนสมัยโบราณนะโบราณเขา โหเหรียญเจอแต่เหรียญพระเทพเยอะแยะเลย เหรียญหนึ่งบาทก็พระเทพอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ โอ้ก็ที่ก็พระเทพอีก ห้าสิบพรรษาพระเทพที่ระลึกสำหรับอาจารย์อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วพอจะเดาได้นะคะว่าคนที่เก็บก่อนเนี่ยคนที่ท่านที่เจ้าของเหรียญเดิมอ่ะ ท่านน่าจะเป็นอาจารย์ เพราะดูแล้ว ทุกสิ่งอย่างของเขาที่นำมาเนี่ยเกี่ยวกับจุฬาทั้งนั้นเลยนะคะส่วนมากเลยอันนี้จะเป็นเหรียญเงินขัดเงานะคะ ห้าสิบพรรษาสมเด็จพระเทพ ห้าสิบพรรษาเป็นเหรียญไม่ใช่เงินค่ะขออภัยนิกเกิลค่ะเป็นเหรียญนิกเกิลขัดเงานะคะชนิดราคายี่สิบบาทเหรียญยี่สิบบาทขัดเงาอะค่ะเป็นเหรียญยี่สิบบาทแบบนี้นะคะเป็นเนื้อนิกเกิลธรรมดาแบบนี้แต่อันนี้เขาขัดเงา ก็จะมีราคาสูงกว่าปกติ อ่านี่เลยเหรียญเดียวกัน เนี่ยค่ะเหรียญนี้เลยนะคะเหรียญเดียวกันเลย อันนี้จะเป็นขัดเงานี่จะเป็นธรรมดายี่สิบบาทเออเห็นไหมคะทุกคนดูเนาะเขาจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับองค์สมเด็จพระเทพ ทั้งหมดเลย นี่ของชำร่วย ก็เป็นสมเด็จพระเทพ เขาก็ทำดีเนาะอันนั้นนะครับโอ้งานแต่งค่ะ มาดูกันต่อว่ามีอะไรอีก อันนี้ เอฟ ซี นำมาขายให้ป้านาที่ที่ร้านนะคะร้านที่ป้านาอยู่ตลาดไทยอะค่ะตลาดไทยคลองถมท่านใดจะมาขายก็มาได้นะ ร้านป้านาจะอยู่ที่ ตลาดไทยคลองถมวันอังคารและวันพฤหัสบ่ายโมงถึงสามทุ่มค่ะ อันนี้จะเป็นโน้ตดนตรีอุ้ยน่ารักจังเลย เป็นหนังสือ โน้ต เพลงค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ แรกอ่านไม่เป็นหรอกแต่รู้ว่าเป็นแบบนั้นอะลักษณะนั้นคือเป็นโน้ตมีเอลครองราชหกสิบปีค่ะเหรียญที่ระลึกเนื่องในครองราชหกสิบมีเหรียญสิบบาทกับยี่สิบบาท อ๋อเขาซีนไว้แล้วไว้เงี้ยค่ะดีแล้วนะเก็บเป็นที่ระลึก โอ้โหสวยก็อีกก็จุฬาก็เกี่ยวกับจุฬาอีกค่ะเห็นไหมคะ เก้าสิบปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นน่ะ โอ้หยิบอะไรมาเกี่ยวกับจุฬาทั้งหมดเลย นะคะโอ้โห น่านะประทับใจแทนจังเลย ลูกหลานคือเจ้าของอ่ะไม่อยู่แล้วนะคะแล้วไม่มีคนเก็บต่อ ไม่มีคนเก็บต่อ ก็เขาก็จึงนำมาขายให้ป้านาถน่ะเขานำมาขาย เขาบอกแล้วว่าไม่มีใครดูแลต่อ ก็ มาฝาก ส่งให้ป้านาถให้หาคนที่เขา ต้องการประเภทนี้เนาะดูแลต่อ เพราะว่าถ้าอยู่กับเขาเขาบอกเขาไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เอามาให้ป้านาถดีกว่ามาขายให้ป้านาถดีกว่าแล้วก็เพื่อที่จะให้ป้านาถส่งต่อให้สำหรับคนที่ นักสะสม ป้านาถพยายามดูพศเผื่อจะหลงมานะคะเหรียญ หนึ่งบาทรับพศปีสองห้าสองเก้าปีเดียวนะคะอันนี้อย่างถ้าเขาติดมาอย่างเงี้ยคือเขาไม่เอาแล้วอ่ะป้านาถก็จะคิด หน้าเหรียญให้แลกไปเฉยรวมเป็นเงินไปอะค่ะรวมเป็นเงินเป็นก้อนไป นะคะอันนี้ปีสามหกปีสามสองที่รับซื้อนะคะปีสองเก้าปีเดียวเท่านั้นค่ะเหรียญหนึ่งบาท แล้วก็ยี่สิบห้าสตางค์ก็รับปี สี่สองกับสี่สี่ เท่านั้นค่ะปีอื่นไม่รับนะคะห้าสิบตังค์ก็สามศูนย์ปีเดียว ราคาก็ตามที่ป้านาถประกาศลง รับซื้ออะค่ะ อันนี้ อันนี้เหรียญ <laughs> อ๋อเหรียญเก่านะคะแต่ไม่ใช่เงิน อันนี้จะเป็นดีบุกทองแดงดีบุกดีบุกเขาจะผุอะค่ะ อย่างเงี้ยนะคะเขาผุเขาจะไม่ค่อยเหลือ สวยๆให้เราเก็บ มองไม่เห็นพศอยากจะลุ้นให้เป็นสี่สองหรือสี่สี่ อืมนี่ห่วงห่วงเชื่อมเป็นเงินด้วยนะเนี่ยเนี่ยค่ะ โอ้ยเสียดายจังเลย เสียดายเหรียญจังเลยเก็บไว้ก่อนเก็บรวมไว้ เพราะห่วงเขาเป็นเงินนะคะเขาเอาห่วงเงินมาทำนะคะแต่เหรียญนะทองทองแดง เดี๋ยวมาดูธนบัตรกันต่อเนาะดูเหรียญกันแล้ว ดูประมาณคร่าวๆเนาะเหรียญให้รู้ว่าป้านาถรับซื้อจริงมีคนมาขายจริงเท่านั้นแหละค่ะที่ป้านาถ รีวิวให้รับชมอะค่ะเจตนาก็มีแค่นั้นคือให้รีวิวให้รู้ว่าป้านาถรับซื้อจริงมีคนมาขายจริงนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ